สวัสดีจ้า โอ้หน้านิ่งกันเลยจังเลยนะลูก ตอนนี้นะครับผมเราก็เริ่มเดินจากตรงโซนด้านข้างของตัว ตลาดจตุจักรนะครับผมโซนตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับผมด้านข้างของเราก็จะเป็นห้างมิกนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินเข้าไปด้านในกันเลยครับนี่วันนี้เรามากับพรีเซนเตอร์นะครับผมประจำช่องของเรานะครับ
แดดร้อนมากเลยอะ
เป็นวันที่ ถือว่าแดดร้อนนะครับผมวันนี้ โอ้โหประเดิมกันที่ทักทายน้องเต่ากันเลยครับผม อร่อยไหมครับผม ตอนนี้น้องก็คือกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับผม เสียงนี่น่ากรอบมากเลยนะครับผมกุ๊บก๊อบกุ๊บก๊อบ ฮัลโหล อาบแดดกันไหมจ๊ะ ฮัลโหล ว่าไงสุดหล่อ อุ้ยตัวนี้ปีนขึ้นมาเลยอะ ฮัลโหล <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อันนี้เขากินผักเหรอ อ๋อส่วนใหญ่ก็คือ สุขภาพดีนะครับผม สัตว์เลี้ยงที่นี่กินผักแทบทุกตัวนะครับ <laughs> อ๋ออันนี้จะเป็น ลูกเต่าเล็กนะครับผม โอ้ยตัวเล็กมากเลย ประมาณ ยังไม่เท่าฝ่ามือเลยครับผม <laughs>
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารน้องกันนะคะทุกคน
อ๋อเป็นนมก็20เป็นผักก็ อ๋อผักก็20อ๋อได้ครับ ก็ร้านนี้นะครับผมเราสามารถให้นมนะครับผมแล้วก็ให้เป็นผักหรือว่าแครอทกับน้องได้นะครับผมตอนนี้ก็ขวดละ20นะครับผมแล้วก็นี่ก็20 บาทเหมือนกันนะครับผม ก็จุดซื้อจะอยู่ตรงนู้นเลยนะครับผม เดินเข้ามานะครับผม ร้านนี้ก็สัตว์เลี้ยงเยอะนะครับผม นี่ ไม่ค่อยถูกกับงูเท่าไหร่นะครับผมกลัว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาให้อาหารน้องกันครับ ต้องซื้อ2 ขวดแล้วมั้ง
ต้องซื้ออีกขวดนึงแล้วน้องอีกตัวนึงไม่ได้กินเลยอ่ะ
มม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 
Swear we'll be better than I was.
มามามา อีกตัวนึงหน่อยอีกตัวนึงหน่อย
I thought that I was special.
หิวนม น้องหิวนม
We will be together, but I've never been so wrong. Tell me, was it worth it? My heavy heart is broken, but now you're telling me that yours is open.
น้องอิ่มแล้วมั้ง
ให้กระต่ายกินแล้วคนก็อยาก
Anyway, baby, it's so much. And I feel just like a foolish I have done stupid loser.
ยังไงเขาไปนั่งข้างในได้ด้วย
I'm low, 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 low.
ป้อนน้องเลยป้อนน้องเลย
I'm low, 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 low. I'm low, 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 low. I'm low, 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 low. Swear we'll be better than I was. I thought that I was special.
สังเกตแต่ละร้านนะครับผมจะมีอุปกรณ์นะครับผมของสัตว์เลี้ยงชนิดต่างๆนะครับผมขายให้ด้วยนะครับผมก็คือครบจบในที่เดียวเลยนะครับผมซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วก็สามารถซื้ออุปกรณ์ที่นี่ได้เลยนะครับ ให้อาหารน้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็เดินไปร้านต่อไปกันครับ เยอะมากเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะ เดินกันครบทุกโซนหรือเปล่านะครับผม ดูแดดกันด้วยครับผม <laughs> แดดร้อนจัดเลยครับผมวันนี้
เราต้องพก พัดลมจิ๋ว
ตรงนี้ก็ ราคาถูกนะครับผมไม่แพงมากนะครับผม โอ้เยอะมากเลยครับผมร้านนี้ ด้านหลังก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับผมตู้ปลาถังออกซิเจนอาหารทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ละร้านก็จะมีอุปกรณ์ขาย อยู่ในตัวด้วยนะครับผม มีหินมีไม้ให้เอามาตกแต่งด้วยนะครับผมกิ่งไม้นะครับผม ราคาก็ตามที่ติดป้ายไว้เลยนะครับ ไปไหนอะ น้องจะไปด้วยหรือเปล่า เลี้ยงยากไหมหนู อยากเลี้ยงนะแต่เองเลี้ยงยากหรือเปล่า กัดออกมาหรือเปล่าไม่กัดไม่กัดสิโอ้โหดื้อใหญ่เลยทีนี้ ได้เวลา กลับของเราแล้วนะครับผมจริงๆก็เดินยังไม่หมดหรอกนะครับผม แต่ก็ถ้าจะเดินหมดเลยนี่ต้องใช้เวลาเป็นวันเลยนะครับผมเพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะครับผม จริงๆแล้วพวกเราก็มาเดินกันบ่อยนะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยได้มาซื้อเท่าไหร่นะครับผม มาเดิน ดูน้องนะครับผมให้อาหารน้องแล้วก็กลับนะครับผมจะซื้อไปเลี้ยงที่ห้องก็ยังไงยังไงอยู่นะครับผม เพราะว่า ที่ห้องของเรา ยังไม่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้นะครับผม หรือว่าบางทีถึงอนุญาตให้ก็ไม่น่าเลี้ยงแล้วครับผมเพราะว่ามันเป็น ห้องเช่านะครับผมแล้วมันไม่มีพื้นที่แบบให้น้องได้เล่นนะครับผม ก็เลยอาศัยแบบวันว่างๆนะครับผมมาเดินหามาเดินเล่นกับน้องอย่างเงี้ยนะครับผม มาบ่อยเลยครับผมตรงนี้ ก็ใครอยากมานะครับผมก็สามารถแวะเข้ามาดูมาชมได้เลยนะครับผมไม่ซื้อไม่หาเขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับผมเข้าไปดูเข้าไปถามร้านได้เลยนะครับแต่ละร้านก็เป็นกันเองมากเลยนะครับผม จะมีหลายโซนนะครับผมที่เรายังไม่ได้เดินวันนี้นะครับผมภายในโซนตลาดสัตว์เลี้ยงนั่นแหละครับผม จะเป็นพวก สัตว์น้ำนะครับผมสัตว์เลื้อยคลานนะครับผมที่เรายังไม่ค่อยได้ไปนะครับผม ไป สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม